ดัลล่าดัลล่าอิจี
เดี๋ยวไม่ต้องให้น้องตอบก่อน
계속 운전만 해.
สองสามสวัสดี ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN หรือไม่เคนมีเคนจ้า เราต้องแบบว่ามี energy เพราะเราจะเล่นเกมกันวันนี้ ซึ่งฉันก็ไม่ได้มาทำ reaction อย่างใดแต่ว่าเป็นไหนละบีแม่ มันทำอะไรชาวบ้านเวอร์ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มาทำ reaction นะคะ แต่ว่าพวกเราจะมาเล่นเกมทำ challenge กันที่ไม่ได้ทำกันมานานแล้วล่าสุดก็ตอนกามิกาเซ่ปะ แต่ว่าที่พร้อมหน้าพร้อมตาพเนียคือนานมากไม่ได้แบบทำในห้องชุมนุมมานานแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทายเป็นซีนใน MV ก็คือเป็นฉากใน MV ต่างๆว่าเป็นแบบโผล่มานิดหน่อยนิดหน่อยฉากเพลงอะไรอะไรแบบนี้แล้วก็ให้ตอบใช่ไหมคะ ซึ่งพวกเราได้แบ่งเป็น3ทีมเรียบร้อยแล้วก็คือทีมที่1ยกมือค่ะ ส่วน
นี่แค่โยนแค่โยน
ทีมที่2 ยกมือค่ะทีมที่2นะคะแล้วก็ส่วนฉันอยู่คนเดียวเพราะว่าไม่มีใครวาเวนะจ๊ะซึ่งถ้าแบบเดี๋ยวมันจะเล่นซีนขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วก็มันมีประมาณหลายประมาณเกือบ30ข้อได้มั้งแล้วก็เราจะแบ่งเป็น5 5 5 5ไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นการเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ถ้าทีมไหนที่แบบใน5 ข้อใน5ข้ออันทีมไหนได้คะแนนน้อยที่สุดนั้น ก็จะโดนกินอันนี้ค่ะกล่องอยู่ไหนวะ
ไม่เดี๋ยวแปะรูปไว้ตรงมุม
แปะรูปแปะอันนี้ก็คือเป็นลูกอมลูกอมก็คือเป็นลูกอมแบบว่าที่มันมีรสแปลกๆนะคะทุกคนก็เหมือนลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เขาเรียกกันอะไรแบบนี้นะซึ่งเราก็มาเล่นซึ่งก็ใน5ข้อก็ว่าถ้าก็ว่าเลย
รถแปลก
ใน5ข้อถ้าทีมไหนกินน้อยแบบไม่ใช่กินน้อยตอบได้น้อยที่สุด เราก็จะให้กินลูกอมนี้นะคะซึ่งก็2คนพอดีก็จะแบบเผื่อบางครั้งอาจจะได้รสชาติดีทั้ง2คนหรือว่าอาจจะได้รสชาติแบบรสชาติ
รสชาติ
อาจจะได้รสชาติแย่ทั้งสองคนก็เป็นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าเริ่มเหรออ่ะก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งในเกมนี้ก็จะมีทั้งแบบซีนทั้ง MV ผู้หญิง MV วงผู้หญิง MV วงผู้ชายโซโล่ผู้หญิงโซโล่ผู้ชายมีหมดเลยนะคะก็เดี๋ยวไปเล่นว่าจะเป็นอย่างไรอาจจะไม่ทัน พร้อมแล้ว2 3หลบลิขสิทธิ์แบบสับแบบใหม่เอามารอให้หมดทุกเพลงจบ
น่ารักฟังอ่ะ เออถือว่าเก่งเนาะทำอย่างเงี้ย
เฮ้ จริง อ่ะ บุรมบานเต็มตัวค่ะ
เฮียตื่นเต้นอะ อะไรวะ
อันนี้เอมีหรือโฆษณา
ซีใน MV
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เงียบเลย
ไม่รู้อ่ะ Superhuman เหรอ
เอามือไว้ข้างล่าง
อ๋อ Gravity
อุ้ยแต่ว่าซีนดีจังนะอ๋อไม่ฟังทีของเจวิตี้
ดังดังดังโซมี
อะไรนะ
ดำดำ
ดำดำโซมี
มันยำลงไป
เออสมาเด็กจะกอก็จะซุ่มซุ่มดำดำ
อ๋อเธอเต้นนี่ใช่ไหมมันทำไง
มันมีแค่นี้แหละ เพลงมาให้แค่นี้แหละ ฮะ
อีเหี้ย
Sorry Mama DKB
เออได้กินแน่เลยอ่ะ
DK วะ
เดคีเคเคดีเค อ๋อ โธ่มาแรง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 เมาพี่เข้ากองไฟเด้อ
เก่งมากบอล
Because Dreamcatcher Cause I'm like you not to
เราภาวนา ได้อันที่มันกินได้
ตอนให้อยู่
เฮ้ยอยากกินวันนี้
สามข้อแล้วนะ
แน่ๆเลย
เลย
ไม่คุ้นเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อึ้ง
อ่า
ไม่รับไม่ได้นับตามข้อนี้นับตามคะแนน เดจาวูเวทีช5ข้อแล้วใช่ป่ะหยุดก่อน เคค่ะ ก็5ข้อแล้วนะคะ ทีมแรกที่โดนก็คือทีม2คนนี้นะคะขาวดำนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาไปลองกินเลือกเลยค่ะว่าอยากกินรสอะไร
The small แรกมันอยู่นี่นะ
อันนี้ก็ได้
อันไหนอันไหน
หยิบไปเลย
สีชมพูแต่ต้องกินสีเดียวกัน2คนตกลงกันต้องตกลงกัน
มันคือกลิ่นไม่แน่ว่ากลิ่นปลาตายหรือว่า กินสมูทตี้กล้วยสตรอเบอรี่
แล้วมีอยู่สองอันนี่
หนึ่งหันหน้าไปมองกล้องด้วยนะ1 2 3
อะไรอ่ะ
เหมือนกันเหรอ
เป่าดิเป่าดิ
เป็นยังไงอ่ะ
อร่อย
อ้าว
สมูทตี้หรือเปล่า เป่าดิ
อุ้ยกินมาเลยอะกินมา
กินมา
กินเหมือนปลาลูกหมากินเหมือนกาแฟดูออกไหม ปลาลูกหมาดูออกใช่ไหมต้องกินนะ กินต้องกินให้หมดอร่อยไหม
กินเหมือนกาแฟเลย
กินน้ำได้ไหมเนี่ย ไปต่อรอบที่2นะคะข้อ6นะคะเริ่ม
พวกอิ่มแน่เลยวันนี้
กิน
Talk Talk ของ fromis_9 Talk เดียวหรือว่า2 Talk วะฮักเกิมาฮักเกิมาอะไรแบบเนี้ย ต้อง Talk and Talk ปะก็ไม่ได้
ได้เลยใช่ไหมอ่ะ
ไม่ได้ต้องเป๊ะทุกอย่าง
ต้องเป๊ะด้วยเหรอ
ใช่
สักเพลงสิ Really winner
Every night every day winner
ใช่ Everyday เอ้ย Every อะไรนะ ข้อไหนแล้วอ่ะ
เศร้าใจ
เจ็ดละแปด
อะไรเหี้ย
ไม่น่าเลย
Power Up Red Velvet
อัลล่า
ใช่แหละใช่ Go go every time you banana อ้าวพอกูลองตอนนี้แล้วตอนนู้นเอาเพื่อชีวิต9แล้วนะคะ
ไม่จะตื่นแต่ Can you see me T by T
ถ้าทีใบทีก็ต้องให้เขาปะ
โอ้ยเราสูญแล้วอ่ะเธอ
ไอมาแรงอ่ะ ยังมีโอกาสตีเสมออยู่แบบฉันได้ข้อเดียวอยู่เลย แค่นี้แหละไม่มีลิขสิทธิ์
Snapping ช่องห้า
Stay Tonight ชองฮา
Snapping ช่องห้า
แต่น่าจะ snapping ทำไมมาแรงอ่ะ
จริง
โอเคค่ะยังไม่ได้โดนกินทีโอเคค่ะ
กูได้กินอีกแล้ว เหมาอีกแล้ว
รอบสองนะคะก็สองคนนี้เหมือนเดิม
เอาแล้ว
เลือกว่าจะกินอะไร
เธอเลือกเลย
อันนี้นะฮะ
นั่น
อันนั้นเป็น
ได้สีน้ำตาล
จะเป็นอาหารหมากระป๋องแล้วก็ อาหารแมวกับพีช
อุ้ยยังดีอยู่นะอาหารแมวก็คล้ายๆกับปลาเมื่อกี้แหละ เอาพร้อมยัง
อ้าว
1 2 3มองกล้อง
อะไรอ่ะช็อกโกแลตเหรอ
อร่อยแน่เลย
ชอบอร่อยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรนะ
อาหารหมา
มาแล้วกิน
เยี่ยมเองอ่ะ
ได้กินเหรอ
โอ๊ย ได้กินตอนแรกแล้ว
มันเป็นอาหารหมาเปียกด้วยอ่ะ
อืมไอ้เหี้ยกินอาหารหมาจริง
น้ำไป เอาน้ำ
กินแบบเหมือนวินกัสอ่ะ
โอ้โห
เหมือนดูไอจัง
มันแรงจริงเหรอ
ใช่
จริง
แรงเลยแรง
เพลง Don't Fight the Feeling EXO
ลอยมาใช่
ไม่ต้องมีเพลงก็ได้นะแบบนี้ ดอมดอลอมเอพิง
อยู่ตอบอะไรกันนะฮะตรงนี้
เร็วเกิน
เขียนเลยว่าใจ น้ำมามีต้องจะดูดงจะดู
อืม
พอคุยเต้นตอนนุกตึ้ง มือเย็นมากอ่ะ
เออเดี๋ยว Back Door Stray Kids
กดเมนูสเต็กดิ
ก็เมนูเธอ
จิกะจิกะจิกะ
อ๋อไอ้เหี้ย
อายรอแล้วจะตบแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเธอ
ข้อที่14
ฮะ
มันน่ากิน
ไม่ว่า
ฮะ
ของอะไรอ่ะของไอ้นั่นแน่เลยอ่ะของไอ้ เหยียดแม่ไม่ใช่
ไปเบอร์ไหมอ่ะ
Rocket Punch แน่เลย
ไอที่คิว
โอ้ บาวบอม
วัน
ฉันสับสน MV นางอยู่ข้อสุดท้ายข้อ15รอบนี้
บัน ไม่กินแล้วอ่ะ
เพลงอะไรวะ
Blood Sweat Tears BTS
อ๋อ
Blood Sweat and Tears
กินแล้วเหรอเรากินอีกแล้วอ่ะอะไรวะ
ตบทำไม ตบมาทำไม บอสซูหนึ่งทีโอเค
ไม่
ได้
ไม่น่าพี่นะ
สุโอเค สองคนนี้เหมือนเดิม <laughs> ซื้อไปกินเลยไหมซื้อเอาไปเลยไหมทั้งหมดไหม
เสียอะไรดี
ท้าทายดีเอาไข่เน่ามามีไข่เน่าปะ
อะไร
เอาสีชมพูอ่ะสีชมพู
สีชมพูคืออิ่วถุงเท้าใส่แล้วอ่ะไม้รวม
ไม่อาจจะเป็นคนตีนหอมก็ได้
ถุงเท้าเคน
อาจจะเป็นถุงเท้าของคนแบบไม่มีกลิ่นตีนก็ได้นะ
ถุงเท้าของเรา
โอ้ย
คอไปนั้นเลยนะคอพังเลยนะ
ถุงเท้าของเคนคือแบบ5 เม็ดรวมกัน
ว้ายตา
แรงมาก เอาตาเลือก
เอาสีชมพูแล้วกัน
รู้จักพร้อมนะคะหนึ่งมันเป็นอะไรกับอะไรนะ
ถุงเท้า
ถุงเท้ากับ ผลไม้รวม
เริ่ม
ต้องดมก่อนต้องดมก่อน อะไรอ่ะมันออกเป็นยังไงอ่ะ
ได้เหรอ
ไม่รู้
กำลังชิมถุงเท้าอยู่ มันเหมือนกินปลานั้นอีกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
หรือว่ามันคือกลิ่นเดิมวะ
เออใช่สีมันเหมือนกันอ่ะสีมันคล้ายๆเนี้ยมันไม่
ต้าเป็นอะไร
น้ำไหล
เป่าดิเป่าดิเป่าดิ
ยังไม่ได้กิน เหมือนกัน
กินปลานั้นปะ
สองคนเหมือนกัน
กินปลาตาย
ไอ้เหี้ยจะอ้วก น้ำตาไหลเลย
กินเหมือนกาแฟเลย
กาแฟเลยเหรอ
หายไปไหนอะ
กินมันปากหมา
เสียงเมื่อกี้
กาแฟ ตื่นเต้นแทน
โอ้ยน้ำตาไหลเลย
ไปข้อ16ต่อนะคะลอมเหรอ
อืม
โอ้ย
มัชมามามูเพิ่งเรียกไป
ฉันเพิ่งเห็นกางเกงยีน
เธอต้องเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน เขียนเลยนะ10
สักคอได้ไหมล่ะสักคอสิ What
คุณมาก
Feel Right ของ อะไรเลยวะ
Tilly Birds ของ The Boyz
อะไรนะ
The Boyz
โอ้ คิวไร
อ้าวกูตอบผิดนี่เบอร์
ผิดทั้งคู่เลยอันนี้ไม่ได้บอกผม
เหยียดแม่เหยียด Fever ของ G-Friend
อืม
지금 이 순간 Fever Fever สักอย่างสักฟีอย่าง GFriend แต่ว่า เขาที่อะไรบ้าง
อะไรวะ
แพ้สองไม่ได้สองทีมว่าต้องกินสองทีมนะ
19 ป่ะ
เออ
จริงเหรอลงคลิปเลยเหรอ เฮ้ย ของ BTS ป่ะ
หยุดก่อนทางนั้น
ไอ้ Black Swan
ATEEZ Answer
ใช่ไหม
ไม่ได้อะ ไม่นะ
ATEEZ ฉันจำได้จำชินเลียได้
จากไหนวะ
ทำไมเหมือนไม่เคยเห็นวะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
เราเคย react กันหมดเลย ลิซ่านะลิซ่า
เก็บไว้เถอะ
ไม่
เราได้กินอ่ะ เราได้กินอ่ะ
ใช่
เราเหรอ
พี่อ่ะ
กินทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ทั้งสองทีมเลย
ไม่มีคะแนนเลย
อะไรอ่ะ
เอาเลยเลย
บอลอะไรอ่ะ
อ้วกอีกแน่
เร็ว
จะตอบไปนั่นแหละไอศครีมไม่ใช่แต่ว่า
เลยอ่ะ
อ่ะหนึ่งมองกล้องนะกินแล้วมองกล้องนะหนึ่งสองสาม
อืมโอ้
ขี้มูกเหรอ เนี่ย
เฮียอยู่
ขี้มูกเหรอ
ขี้มูก
อะไรเพะ
กลิ่นเหมือนผักเลย
เออเหมือนผักอ่ะ
เจอแล้วมาทำฉันทำไม กินเหมือนกันเลยมันแบบเขียวๆอ่ะ
เหมือนผักอ่ะ อืม
กินเขียว
เออ
ขี้หมูอ่ะ
ขี้มูกมันกินแบบนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันใหญ่ๆนะ
อ่ะต่อหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ พี่แบดีไหมอ่ะอะไร
ไม่รู้เลยอ่ะ
เหมือนแบ็คยอนเลยอ่ะ
อ่ะ
เพลงอันนั้นเหรอมันชื่อเพลงอะไรอ่ะจำไม่ได้
อ่ะ
สุขุมวิทไม่หมอ
สุขุมวิทซอยมิ่งจริงเหรอชื่อสุขุมวิทจริงเหรอ จริงเหรอ
ก็สุขุมวิทอ่ะ
ฮานยอจาไอเดิล นาริจาริเดฮีฟูฟู
ไม่กล้าคืนอันนี้เลยอ่ะเด้อ
คือเชื่อพี่คืนมันคืนได้ ขอเกิร์ลกรุ๊ปนะแบบบอยแบนด์เอาไปเถอะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวรอเขาตอบก่อนรอเขาตอบก่อน
ไม่ ก่อน ไอ้เหี้ยเฮ้ยสติ๊กเกอร์ NCT 127
อะไร แต่ยมันมาแบบแล้ว
เดี๋ยวเพิ่ง พัน NCT คิกิต NCT เมกาวิท NCT แล้วก็ Red Light FX ด้วยใช่คล้ายๆกันสแตนเอสเอ็มขอมาเอง อุ้ยมาแล้วว่าทีมป้ามาแล้ว
เดี๋ยวโอ้ย
เพิ่งดูไปเมื่อกี้
อืม
นั่นนั่นกูซีเ
อันนี้ชื่ออะไรนะแชร์ยอง
แล้ว
ใช่ยัง
เดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่ง
เลยข้อ
เกิน อะไรวะ
เพลงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ซอมบี้ไหม
อันนั้นหรือเปล่า
ของจอยกับอันนี้ปะ
ซอมบี้
ของ
แบ็กยอนเอ้ยไม่ใช่แบ็กยอน
ออฟลู
อาวอนโฮพี่วอนโฮเพิ่งข้ามหมดแล้วใช่ไหมนี่บ้าข้อ
นั่นแหละ
โอเค
25
เริ่มต่อเอ้าหมดแล้วเหรอ
ใช่
หมดแล้ว
แต่ว่ากินก่อน
เอ้ยเราชนะ
กินก่อนเลือกสีก่อนแล้วว่าจะกินสีอะไร
แต่คะแนนรวมน่าเป็นห่วงมาก
บอลเลือกเลย
ไม่เป็นไรคะแนนรวมไม่นับไง
ไม่เป็นไรไม่ได้ดูคะแนนรวมไม่ได้
เนี่ย
แค่นั้น
กินเหมือนรูจมูกเลยใช่
โอเคต่อตื่นเข้าไปในรูหมูกแล้วเกี๊ยวก็เหมือนจมูกเลย กินพร้อมกันมันมีกินกับอะไรกับอะไรนะ
อันนี้ไปกินนมบูดกับมะพร้าว
มะพร้าว
โอเค
ไป
เริ่ม อยากดมนมบูดอ่ะ นมบูดได้เลยแล้วนมบูดมะพร้าวคล้ายกันด้วยนะมะพร้าวปะ มาบูด
นมบูด
ขอได้กินหน่อยดิ
นมบูด
นมโรงเรียนนะนมโรงเรียนบูดนะลองดูละ
เหม็นเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เอา
อร่อยอร่อย
อร่อย
จริงเหรอ
อะไร
แปลว่ามึงแดก
เหมือนมะพร้าวอ่ะคนละกลิ่นกับอันนั้นอ่ะ
แดกนมเนียนบูดอ่ะ
เฮ้ยมันเหม็นอ่ะ
มันคือนมขึ้นนอน ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนปรบมือค่ะปรบมือ ตอนนี้ก็ถือว่าบททำโทษมันเป็นลูกอมก็แล้วกันก็ไม่ได้รับแต้มอะไรนะคะก็อร่อยกันไปปวดท้องเข้าโรงพยาบาลกัน
ปวดท้องจริง ปวดท้องไหม
ก็หลังจากนี้นะคะก็เดี๋ยวจะแบบเราจะไปซากิกันแล้วเราจะแยกย้ายกันแล้วอาจจะไม่ได้มี challenge แบบนี้แบบคุ้มหน้าคุ้มตาแบบนี้แล้วนะคะก็อาจจะแบบว่าตอนทำงานทีเดียวค่อยมาทำกันอีกถ้ายังรู้จักกันอยู่อยากรู้จักกันอยู่นะคะก็อยากให้ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนดูได้ว่าโอ้ยมึงลอกอีตายโอ้พัดไปเล่แต่มึงวายลอกอีตายลอกบาไปเล่อะไรแบบนี้ได้แล้วกดไลค์เพื่อที่แบบว่าคลิปฉันจะได้ขึ้นแนะนำกดไลค์แป๊บเดียวนิดเดียวไม่ใช่เป็นอะไรนี่ แล้วก็กด subscribe เพื่อจะได้ดูคลิปอื่นๆของซูซันอีนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
เออ แบ็ค
อันนี้ซูนี่คุ
Cause we are queens and kings. 손을 더 높이.